รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เพราะความสวยความหล่อบางครั้งไม่ได้มีมาแต่กำเนิด ปฏิบัติการแปลงโฉมจึงเกิด เพื่อให้คุณเป็นคนใหม่ ที่มั่นใจยิ่งขึ้น Thailand Makeover.
ร่วม Makeover โดย ลดริ้วรอยอย่างไร ค้นหาคำตอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ ขีด เมคโอเวอร์ ดอท คอม อามิล่า เอส เอ็น ไท เมลลัสมาครีม เวชสำอางปกป้องและลดเลือนฝ้าที่แพทย์ผิวหนังไว้วางใจ โฟมล้างหน้าพรีเมียร์ซอฟ พี เอช ห้าจุดห้า ทุกครั้งของการล้างหน้าเป็นเหมือนการบำรุงผิว สกรีนดอร์เซ็นเตอร์หาดใหญ่ ศูนย์สุขภาพความงามครบวงจร โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Thailand Makeover ปฏิบัติการแปลงโฉมสู่คุณคนใหม่ที่มั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ
Beauty Magazine on ที วี นะครับ รายการแรกและรายการเดียวที่คุณผู้ชมจะได้อัปเดตนวัตกรรมด้านความงามก่อนใคร
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรื่องของการศัลยกรรมปัจจุบันนี้เนี่ยสาวประเภทสองหรือแม้กระทั่งสาวๆสวยๆหลายๆคนเนี่ยนะคะ
ครับ
เริ่มมีการมาทำการศัลยกรรมบั้นท้ายกันแล้วนะคะพี่หมอ
ใช่ จริงๆ เรื่องของบั้นท้ายนะครับก็ทำได้ แล้วก็ปัจจุบันแล้วเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จริงๆ มีสาวประเภทสองก็ให้ความสนใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากนะครับของเหล่าบรรดาผู้หญิงและสาวประเภทสองกันนะครับว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้กันอย่างไรครับ
ผู้หญิงนะคะขาดความมั่นใจก็สมควรที่จะทำค่ะ เพราะว่าทำแล้วรู้สึกใส่เสื้อผ้าออกมาแล้วรูปร่างเราดีบุคลิกภาพดี เราก็มั่นใจในเรื่องในการทำงานหรือว่าออกไปสังคมข้างนอกนะคะ แต่ถ้าจะทำเนี่ยการศัลยกรรมก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอหรือผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราอะค่ะ
มันทำให้แบบมีความมั่นใจในการเป็นผู้หญิง แล้วก็มีสะโพกคือหุ่นสวยขึ้น แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงเต็มตัวมากขึ้น
ช่วง Let's Make Over ร่วม Make Over โดย s t i l i s t สารเติมเต็มเพื่อความสวยสมบูรณ์แบบ ค้นหาคำตอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที ลิสต์ ดอท คอม Lunox Call Center ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เพื่อใบหน้าเรียวกระชับแบบเกาหลี รมรวินคลินิก ปัญหาผิวสิวฝ้าและสัดส่วน ปรึกษารมรวินคลินิก ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
มาถึงช่วง Let's Make Over นะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราฟังไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของสาวๆที่มีต่อการทำศัลยกรรมบั้นท้ายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
การทำศัลยกรรมบั้นท้ายเนี่ยมันทำยังไงแล้วมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วนะครับมีด้วยกันสองวิธีนะครับเอาเป็นว่าไปฟังแบบเจาะลึกกันนะครับกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิรักษ์ช่วงสุวินิตครับ
อืม ค่ะ
การเสริมบั้นท้ายก็มีสองวิธีหลักๆนะฮะใช้ถุงเหมือนถุงซิลิโคนเต้านมนะผ่าตัดเสริมเข้าไปอีกวิธีหนึ่งใช้ไขมันตัวเอง ฉีดเพื่อเสริมนะฮะเสริมด้วยถุงซิลิโคนเนี่ยก็จะได้รูปร่างที่คงที่ได้ไวกว่าการใช้ไขมันนะฮะเพราะว่าถุงซิลิโคนเราเลือกขนาดได้ข้อเสียคืออาจจะมีต้องมีรอยแผลแผลเป็นในการผ่าตัดคือเปิดรอยแผลเป็นวันยาวประมาณสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรตรงกลางนะฮะแล้วก็สอดเข้าไปใต้กล้ามเนื้อ หรือว่าใต้ผิวหนังชั้นไขมันก็ได้แต่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนิยมใช้สอดใต้กล้ามเนื้อก็จะได้รูปร่างที่คงรูปทันทีการดูแลหลังผ่าตัดนะฮะที่หนึ่งก็อย่างที่ว่าคือแนะนำเรื่องการถ้าเสริมด้วยถุงซิลิโคนก็อย่าไปนั่งหรือนอนกดทับบริเวณนั้นในช่วงอาทิตย์แรกอันที่สองก็ในช่วง สองสามวันแรกเป็นช่วงสำคัญที่จะติดเชื้อได้ก็ต้องระวังอย่าให้โดนน้ำนะอย่าให้แฉะค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดถุงซิลิโคนนี่จะเป็นถุงซิลิโคนเฉพาะเพื่อเสริมบั้นท้ายจะราคาแพงกว่าถุงที่เสริมหน้าอกส่วนเสริมด้วยไขมันตัวเองเนี่ยคนไข้จะต้องมีไขมันเพียงพอที่จะดูดแล้วก็มาเสริมได้นะฮะ
ดูๆไปแล้วนะคะพี่หมอวิธีการทำศัลยกรรมเสริมบั้นท้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจากการเสริมทรวงอกสักเท่าไหร่นักนะคะ
ใช่ครับน้องไดแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของการศัลยกรรมเสริมบั้นท้ายด้วยถุงซิลิโคนนี่นะครับลักษณะของถุงซิลิโคนนี่ก็จะต่างกันเหมือนที่หมอพูดถึงนะครับจะเป็นลักษณะของทรงกลมไม่ใช่หยดน้ำแบบทรงอกแล้วก็ความหนาของถุงซิลิโคนเองนะครับก็คือต้องมีความหนาเป็นพิเศษเพราะว่าเนื่องจากบั้นท้ายเราจะต้องมีการนั่ง
ค่ะ
มีการเสียดสีตลอดเวลาต้องป้อืงกันการแตกนะครับเอาเป็นว่าเรายังมีข้อมูลแบบเจาะลึกกันอีกนะครับเราจะไปฟังจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประยุทธ์โชครุ่งวรานนท์กันครับ
อ ม ค่ะ
ถุงซิลิโคนคล้ายๆกับที่เราใส่เต้านมแต่ว่าผิวมันจะหนากว่าแต่ตัวข้างในเนี่ยมันซิลิโคนเจลเหมือนกันและรูปร่างก็ต่างกันนิดหน่อยรูปร่างที่ออกแบบให้พอดีกับก้นเรา แล้วก็ในด้านร่างกายก็คือ เหมือนกับเตรียมผ่าตัดก็คืองดอาหารให้กระเพาะว่างอย่าให้มีโรคอะไรเข้ามาตอนนั้นไม่ทานยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนผ่าตัด โรคแทรกซ้อนของการผ่าตัดมีสองอย่างคือโรคแทรกซ้อนทั่วไปเช่นฉีดยาชาและแพ้ยาชาต่อมาคือติดเชื้อมีเลือดออกแผลเป็นแผลแยกและก็ห่อเลือด พวกนี้คือโรคแทรกซ้อนทั่วไปคราวนี้โรคแทรกซ้อนเฉพาะขึ้นกับผ่าตัดอะไร สำหรับตรงนี้โรคแทรกซ้อนเฉพาะมันคือไปถูกไอ้เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงขาทำให้ขาเดินไม่ได้ขาชาถ้าเราใส่ไม่ดีตำแหน่งไม่ถูกก็เกิดตรงนั้นและอีกอันคือทะลุ หรือว่าบิดเบี้ยวอันนี้คือแรกซ้อนเฉพาะที่จะเกิดขึ้นในพวกนี้ได้
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะสำหรับใครที่เคยมีความฝันว่าอยากจะมีสะโพกดินระเบิดกับเขาบ้างนะคะ
ใช่ครับ
คราวนี้ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกแล้วนะคะพี่หมอ
ใช่ครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้สะโพกเนี่ยดูสวยและงามงอนได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจทำเนี่ยก็จะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนว่าคุณมีความจำเป็นในการที่จะต้องทำศัลยกรรมเสริมบั้นท้ายหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของ Thailand Makeover ค่ะ
Thailand Makeover. Thailand Makeover.
มาถึงช่วงสุดท้ายของ Thailand Makeover นะคะ และนี่ก็คือช่วง คิว แอนด์ เอ วันนี้คำถามเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำผลไม้ค่ะ
ครับ
ศัลยกรรมความงามที่เกาหลีอย่างมั่นใจกับนิตยสารคอสเมติก ศูนย์ สอง หก เก้า สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง ถึง สาม บริษัทกู๊ดจำกัด ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง เจ็ด แปด สาม แปด เก้า
แต่อยากจะรบกวนสอบถามนะคะว่าการดื่มน้ำผลไม้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญค่ะบำรุงผิวพรรณได้โดยตรงด้วยยังไงก็ฝากถามคุณหมอหน่อยละกันนะคะ
ครับเรื่องของน้ำผลไม้กับผิวพรรณนะครับเอาเป็นว่ากลุ่มของผลไม้ที่มีผลต่อเรื่องของผิวก็คือกลุ่มที่ให้วิตามินซีกับวิตามินเอ
ค่ะ
นะครับอันดับแรกที่หลายๆคนรู้จักก็คือกลุ่มวิตามินซีนั่นก็คือน้ำนางเอกน้ำส้มอ่าน้ำมะนาวนะครับน้ำฝรั่งแต่ถ้าเราต้องการได้วิตามินวิตามินซีเยอะๆก็ควรจะเป็นน้ำฝรั่งหรือน้ำมะขามป้อมเขาบอกว่าได้วิตามินซีมากกว่าน้ำส้มหรือน้ำมะนาวถึงเก้าเท่าเลยทีเดียวนะครับถามว่าเราได้อะไรกับผิวพรรณคือคนที่ดื่มน้ำพวกนี้นะครับก็คือหนึ่งผิวจะดูขาวผ่อง
น้ำส้ม ค่ะ ค่ะ อืม อื
อืมสองก็คือทนแดดนะครับแล้วผิวก็จะตึงขึ้นด้วยเนื่องจากเจ้าวิตามินซีกระตุ้นคอลลาเจนนะครับฉะนั้นคนที่ดื่มน้ำผลไม้เหล่านี้เนี่ยคนที่ออกแดดก็จะไม่คล้ำ
ม อา
ฝ้ากระก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็ผิวก็จะเต่งตึงตลอดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มน้ำผลไม้ที่ให้วิตามิน เอ นั่นคือน้ำแครอทที่หลายคนออชอบดื่มมันบ่อยๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำแตงโม
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือน้ำมะละกอสุกนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีวิตามิน เอ เยอะก็ช่วยเรื่องการป้องกันสิวอุดตัน
ค่ะ
ฉะนั้นคนนี้ก็จะไม่มีสิวผดขึ้น
อืม
สายตาดีขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือ การดื่มแล้วผิวสวยก็คือน้ำมะเขือเทศ
อา
อ่านะครับน้ำมะเขือเทศนี่มีไลโคพีน
เขาบอกว่าดื่มแล้วเนี่ยจะแก้มแดงเหมือนมะเขือเทศ
ใช่ครับนี่ก็คือประโยชน์ของการดื่มน้ำผลไม้กับผิวพรรณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากมาตินรวมไปถึงสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้บาโรกบรรยากาศสไตล์โรมันบนถนนพระรามเก้าค่ะ
ครับและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการดูรายการย้อนหลังสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ ขีด เมคโอเวอร์ ดอท คอม ครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉบับหน้าร่วมเจาะลึกกับประสบการณ์การศัลยกรรมเสริมบั้นท้ายจากปากมิสทิฟฟานี่ปี สองพันเจ็ด น้องฟิล์มธัญรัตน์บั้นท้ายจะออกมาสวยถูกใจเธอแค่ไหน พลาดไม่ได้เลยนะคะ